90 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ คุ้มสุดๆ โทรเลย 021132222 ย้ำ 021132222 หรือ add ไลน์มาได้ที่ Line @happy_shopping
ที่แว่นท็อปเจริญกว่า 2,000 สาขา เราพร้อมดูแลอย่างเต็มที่ LiftFam Subscription Model ค่าคอมเหมาจ่าย ทางเลือกใหม่ที่เท่าเทียม
ท่านผู้ชมครับประชามติ จะได้ทำกันไหมหรือเมื่อไหร่
ได้สิ
ก็งั้นเมื่อไหร่ละกัน <laughs> เมื่อไหร่ละกันsooner
แต่ว่าเมื่อไหร่
or later นะฮะแล้วก็ รัฐธรรมนูญจะได้แก้ไหมจะทั้งหมดหรือจะรายมาตราหรือจะอย่างไรเนี่ยนะครับคุณไอติมครับคุณพริษฐ์วัชรสินธุนะครับโฆษกก้าวไกลเองก็ยื่นยติด่วนเลยกับประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า ขอเสนอครับให้รัฐสภาเห็นชอบอย่างที่บอกไปเขาคุยเขาเน้นกันเรื่องการทำประชามติการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คำถามคือเห็นชอบไหมที่จะทำฉบับใหม่ไม่มีการโดยไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ คุณไอติมบอกว่าสาเหตุนะครับที่พรรคก้าวไกลยื่นเสนอยตินี้ ย้อนกลับไป 23 เมษายน คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการทำประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เห็นว่าควรทำกัน3ครั้ง คำถามครั้งที่1ก็คือท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวด1บททั่วไปแล้วก็หมวด2พระมหากษัตริย์ ก้าวไกลก็บอกว่ายืนยันนะในการสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ก็กังวลว่าการตั้งคำถามแบบนี้ อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงให้การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สะดุดแล้วก็ไม่สำเร็จ คุณไอติมอ้าง3เหตุผล1ก็คือว่า คำถามประชามติที่คณะรัฐมนตรีมีการเสนอเป็นการถาม2ประเด็นใน1คำถามก็คือพูดง่ายรวบกันเข้ามามีการบรรจุเงื่อนไขรายละเอียดปลีกย่อยในตัวคำถามประชาชนบางคนอาจจะเห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามแต่ไม่เห็นด้วยกับอีกส่วนของคำถามทีนี้ก็จะลังเลแล้วอ้าวถ้าเกิดเห็นด้วยกับ1ไม่เห็นด้วยกับ2เห็นด้วยกับ2ไม่เห็นด้วยกับ1ทีนี้จะลงมติยังไงอ่ะที่มันจะสะท้อนกับความต้องการจุดยืนของตัวเองก็ทำให้คนที่อยากจะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะลงคะแนนเห็นชอบเหมือนกันอย่างเป็นเอกภาพ2ก็คือว่าคำถามประชามติที่ครม.เสนอเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประสบปัญหาเชิงกฎหมายถ้าไม่เปิดให้มีการแก้ไขข้อความในหมวด1หมวด2ในกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่3ก็คือคำถามประชามติที่ครม.เสนอเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่สามารถแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างทางการเมืองในบริบทปัจจุบันได้ คือย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็คือคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะ ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขก็คือหมวด 1 หมวด 2 บททั่วไปกับหมวดของพระมหากษัตริย์